สวัสดีค่ะ เนื่องจากว่า ลุงข้างบ้านสองบ้านทำทางเดินให้ใหม่ ทำสะพานให้ทำที่เดินใหม่หมดเลยเว้ยเขามานั่งตอกตุ๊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 กอยู่ไม่รู้เอาอิฐเอาอะไรมาจากไหน เอาไม้เอาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ทำทางเดินทำแค่ทางเดินตรงเนี้ยแต่ตรงนั้นคงไม่ได้ทำหรือว่าเขาจะทำไม่รู้เหมือนกัน แต่ทำทางเดินตรงนี้ให้ก็ดีอะทางเดินหน้าบ้านมิ้น ที่จะเชื่อมต่อไปแถบริมกำแพงอะ ไม่รู้ว่า <laughs> กีทหารเกณฑ์เรียกเรา <laughs> ไม่ใช่หรอกหลานมิโกะเขา เพื่อนเราชื่อบาสคุโมะ <laughs> บาสคุโมะเรียกเทพ ใครวะ <laughs> อ๋อเราก็เลยแซวทหารเกณฑ์แกติดทหารไงเรียนอยู่ราชภัฏเนี่ยแหละแกจะทำงานที่เดอะมอลล์ท่าพระล้างชามข้างใต้ใช่ปะเราก็ได้เงินมาอยู่กรุงเทพนั่นแหละ ขยันปะล่ะ แต่เราฉลาดอะเราขายของเราจะได้เยอะกว่าเราเลยคิดว่าเราไม่สมควรที่จะทำอะจริงดิ ล้างชามอยู่ข้างในนะพอเวลาไปทำอะไรที่อยู่ด้านนอกนะทำไม่ได้ทำไมรู้ว่าหน้าตาเขาหล่อมากไงแบบหน้าตาดีมากเป็นดาราได้อะผิวดีขาวหน้าตาแบบหน้าเหมือนใครหรอ ถ้าเทียบหน้าตาเหมือนดารานะก็เหมือนออยอะ ออยธนาอย่างนั้นอะ สูงก็ประมาณเดียวกันอะแต่ผอมกว่า เข้าใจปะ แล้วก็พอดีว่าเราเชื่อเราอยากได้เสื้อบอกว่าซักเราอยากให้ดูอ่ะรอแห้งก่อนดีไหมหอมมากเราจะให้เสื้อขาวเราต้องซักใหม่เสื้อขาวอ่ะที่เราซื้อมาเราจะบอกให้เสื้อกี่เผาที่เป็นสีขาวเหมือนนั้นอ่ะแบบซักกี่ครั้งก็ไม่หอมอ่ะไม่หอมร้านนี้ออกแบบเสื้อเราจะไม่ซื้อร้านนี้แล้วออกแบบเสื้อไม่ดีเลย ไปดูจัมโบ้ดีกว่าจัมโบ้นี่โอเคคนที่เขาเป็นเจ้าของเราโทรไปสั่งเลยนะเว้ยแม่เราบอกแม่หุ่นแม่สวยมากเสื้อแม่วิววิวเสร็จแล้วแม่บอกว่าอะไรวะก็สั่งไปดีเราก็สั่งเว้ย <laughs> 390ไม่เสียค่าส่งไงถ้าEMS ก็50ใช่ปะล่ะเป็นเท่าไหร่430เท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกันช่างแม่งเหอะ มึงจะบวกเร็วเพื่ออะไร มึงต้องค่อยๆบวกจนเป็นสันดานใช่ปะแล้วอะไรต่อแบบว่าพอดีว่าพักนี้มีแต่คนมองก็จะว่าสวยมาก <laughs> อ้วกแตกเอ้า ก็ฉันสวยอ่ะ <laughs> โอ้ไม่ใช่อะไรหรอกฉันเบื่อตัวเองอยู่ฉันจะแต่งตัวสวยๆแปลกๆไปอวดชาวบ้านเชื่อที่ฉันโพสต์ฉันจะเอาตัวนั้นฉันสั่งแล้วแกไม่มีสิทธิ์สั่งซ้ำกับฉัน ฉันจะใส่กางเกงยีนสีดำไงดีปะล่ะ สีกับสีเลยก็สวยเข้าใจไหมล่ะ ฉันแต่งตัวดีๆซื้อสักตัวหนึ่งต้องดูแลรักษาเข้าใจไหมล่ะซักลำบากซื้อมาเพิ่มทำไมนี่ฉันพับผ้าฉัน ให้ดูนี่พับเพิ่มมาเห็นว่าข้างบนนี้คือพับเพิ่มมานะ แล้วก็กางเกงก็เอามาใส่พอมันเลอะน้ำอะไรอย่างเงี้ยเข้าห้องน้ำก็ซักเลย